สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Just Fan Minutes อีกแล้วนะคะ
แล้วเย
วัน้นี้เรามา React เฉพาะกิจกัน เพราะว่าเป็นวงใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์วันนี้สดๆร้อนๆเลย
น้องใหม่
วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ วงที่เดบิวต์วันนี้ก็คือ
เป็นไทยเป็น
ENHYPEN นั่นเองนะคะ
อื ม
เป็นบอยแบนด์เนาะ
อืม
มาจากค่าย Believe
ค่ะ
อ่าบางคนน่าจะไม่คุ้นชื่อค่ายสักเท่าไหร่เพราะว่าก็เป็นค่ายใหม่อะแหละ แต่ว่ามันเกิดจากความร่วมมือของ
อืม
Big Hit Entertainment กับ ซี เจ Entertainment นะคะ วงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด คน
อืม
ซึ่งทั้ง เจ็ด คนเนี่ยมาจากรายการ i land เป็นรายการ Survival เนอะโอเคมารู้จักสมาชิกคร่าวๆกันก่อนนะคะสำหรับทั้ง เจ็ด คน คนแรกก็คือฮีซึงนะคะ สัญชาติเกาหลีใต้ ตำแหน่งก็คือ Vocal Rapper Dancer แล้วก็ Center
อ่าฮะ ถัดไป
ถัดมานะคะ คนที่สอง เจ สัญชาติเกาหลีอเมริกัน
อือฮึ
ตำแหน่งคือ Dancer Rapper แล้วก็ Vocal นะคะ โอเค คนที่สาม เจคนะคะ
เจ
สัญชาติออสเตรเลีย ตำแหน่งก็คือ Rapper Dancer Vocal นะคะ คนถัดมาก็คือซังฮุนนะคะ สัญชาติเกาหลีใต้ ตำแหน่ง Dancer Vocal แล้วก็ Visual
อ่า
มาที่คนต่อมานะคะ ชอนอูนะคะ สัญชาติเกาหลีใต้
อืม
ตำแหน่งก็คือ Vocal
อืม
เราแอบเห็นคลิปแบบแบบเสียงดีมาก โอเค คนต่อมานะคะ จองวอน คนนี้เหมือนจะเป็น leader
อืม
สัญชาติเกาหลีใต้นะคะ ตำแหน่ง นอกจาก leader คือ อ่า main dance แล้วก็ vocal
อืม
คนต่อมา นิกกี้นะคะ เป็นคนญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ตำแหน่งก็คือ dancer rapper แล้วก็มักเน่
อ่าฮะ
ฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับสมาชิกทั้ง เจ็ด คนนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดู เอ็ม วี กันเนาะ
ค่ะ
ตื่นเต้นจังเลย
อืม
ฟังด้วยกำลังไหลค่ะ เหมือนตอนดู teaser มันจะมีกลิ่นอายความแบบ ยุโรปอะไรแบบเนี้ย
อืม เพลงฟีด เนี่ย
เออ
Dying message
ท่าเต้น ถูกไหมคะ
เป็นการถ่ายเหมือน
อะไรอะ
หนังแนว horror อะ
เออ กระจกข้างหลังอะ detail อะ
ฉันโฟกัสโซฟาขยับเมื่อกี้
เออขยับใช่ อุ้ยแกฉันชอบชุดแบบเนี้ย ทุกคนก็หล่อเลยอะ โอ้
โอ้โห
โอ้
Story
เออ น้องเป็นแวมไพร์ใช่ไหม
อ่าเป็นเขียวจ้า
อืม
อืม
คือเหมือนเพื่อนหายไปทีละคนนี้ไหมอะ ใช่ เป็นอารมณ์เหมือนแบบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะสถานเลี้ยงเด็กอะไรประมาณเนี้ย
มัน โอ้
เออแล้วก็
แบบตรวจในปากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เป็นก็มีแวมไพร์แฝงอยู่หนึ่งคน <laughs> ยอด
เอ
อุ้ยชอบว่ะมันดูมี story ดีอ่ะมันดูหนังเลยทำนองอ่ะมันเหมือน นึกถึงนึกถึงพวก กล่องดนตรีอะไรแบบเนี้ยมันจะมีนิดนึงอ่ะโน้ตโน้ตนิดนึงอ่ะที่แบบว่า คล้ายๆแบบเล่นไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเล่าเรื่อง
อื
อะไรแบบนั้นอ่ะ
ม
มัน feeling นั้นเราไม่รู้เราจะอธิบายมันยังไงอ่ะ
จริงแล้วถ้าตอนแรกมาฉากมันจะเป็นแบบขีดขีดซ่าๆ
อืมอืม
อารมณ์เหมือนวิดีโอสมัยเก่าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
รู้สึกเหมือนมันตัดเป็นแบบ ภาพอดีต กับ ปัจจุบันเหมือนเล่าเล่าค่อยๆเล่าอ่ะเอ๊ะมันน่าสนใจจังเลยอ่ะ
ว่า คิดไม่ออก <laughs> มันตัดฉากปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะ
โอเคงั้นไปขอขอตัวไปดูอีกหลายๆรอบนะคะ โอเคค่ะเรากลับมาแล้วนะคะ
ใช่
เออก็หลังจากที่เราไปดูมาหลายรอบเราก็จะมาลองเล่าทฤษฎีของเราดูเนาะว่ามันจะใช่หรือเปล่านะเราก็เราก็ไม่รู้อ่ะเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะแบบคิดแตกต่างกันไปได้หลายทางอยู่อ่ะ
ใช
อืม่แต่จะไม่ถึงขั้น recap เนาะเพราะยังไงคลิปนี้มันก็เป็นเฉพาะกิจ <laughs> เราก็ไม่รู้จะ
ใช่
recap ยังไงได้แล้วเพราะภาพมันดูไม่ได้แบบต่อกันนะ
อืมแล้ว
อืม
story มันก็อาจจะแบบพลิกไปพลิกมาใช่
ตัดไปตัดมาด้วยเออแล้วก็พลิกไปพลิกมาได้อะไรประมาณ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าการสรุปของเรามันจะครบวงจรไหม
ใช่ถูกหรือเปล่า เออ ก็ อันเนี้ยน่าจะคิดตรงกันหมดว่ามันน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบเหมือนบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือแบบสถานเลี้ยงเด็กอะไรแบบนั้นน่ะนะ
อืม สถานเลี้ยงเด็ก
มันก็คือเจ็ดคนเนี้ยก็อยู่ด้วยกัน ชีวิตตอนแรกก็ดูน่าจะมีความสุขดี มันจะมีฉากที่ย้อนอดีตแล้วเหมือนแบบก็คือเล่นกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดูน่าจะมีความสุขอะนะ
อืม อืม
แล้วก็น่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบ พลิกผัน คือส่วนตัวเราคิดว่ามันอาจจะมีแบบ ใครที่แบบอยู่เบื้องหลังแล้วก็แบบว่าเข้ามา ทำให้เด็กพวกเนี้ยแบบ กลายเป็นแวมไพร์ไปอะแล้วก็อาจจะมีการทดลองอะไรบางอย่าง
อืมองค์กร
อ่าอาจจะเอออาจจะแบบเพื่อแบบหาวิธีกำจัดแวมไพร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
คราวเนี้ยเด็กพวกเนี้ยที่แบบว่า กลายเป็นแวมไพร์ไปอาจจะด้วยการทดลองหรือเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้อะนะคือเราก็ไม่รู้เออ
อืม เราเรียบเรียงได้แค่แบบ
ใช่หรือมันอาจจะมีใครที่แบบเป็นแวมไพร์ในกลุ่มนี้แล้วทำให้คนอื่นกลายเป็นแวมไพร์เราก็ไม่แน่ใจแต่สรุปว่าทุกคนน่ะน่าจะเป็นแวมไพร์ไปแล้วเออคราวเนี้ยก็เหมือน ทุกคนน่ะน่าจะต้องช่วยกันปกปิดความลับเพราะว่าถ้าสมมติแบบว่าไอตัวองค์กรเนี้ยมันรู้ว่าแบบเออคนเนี้ยแบบเป็นแวมไพร์แล้วมันอาจจะถูกจับไปแบบ
ทรมานอะไรอย่างเงี้ยป่ะล่ามโซ่
เออไปทรมานไปแบบไปเออหรือไปฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เออคราวเนี้ยมันก็จะมีฉากที่แบบกินยาเราคิดว่ายานั่นน่ะมันน่าจะทำให้แบบ เหมือน อ่าลักษณะของแวมไพร์มันไม่แสดงออกมาอาจจะกดไว้หรือแบบ อะไรอย่างนั้นอะ
อืมเป็นยาต้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่คิดไว้
อ่าอ่าใช่เพื่อไม่ให้ไม่ให้รู้ไงไม่ให้รู้ว่าแบบเนี่ยกลายเป็นแวมไพร์ไปแล้ว
อืม
แล้วมันก็จะมีฉากที่เหมือนตรวจอะก็คือแบบส่องไฟแล้วก็ตรวจแบบตาหรือแบบ
ฟันเขี้ยวอืม
เขี้ยวเออ ซึ่งก็เหมือนจะเป็นตรวจกันเองอะในกลุ่มน่าจะแบบเหมือนช่วยกันเช็คว่าแบบว่า เฮ้ยแบบ เขี้ยวมันงอกออกมาไหมแบบอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะป้อีงกันแบบปกปิดความลับ
แต่บางท ใช่
กันเองอะไรอย่างเงี้ย
แบบแล้วบางทีแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฉันปิดความลับให้ก็ได้โอเค
ก็คือเหมือนช่วยกันปกป้องกันและกันน่ะ
คือในมุมมองเราเรารู้สึกว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ชั่วร้ายอ่ะดูจากขวดโหลอะไรเงี้ยที่มันมี
เออ มันมีเขี้ยวด้วย
เขี้ยวอะไรอย่างงี้อยู่
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นรุ่นก่อนๆที่แบบว่ากลายเป็นแวมไพร์แล้วก็ตายไป
อืม
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คืออารมณ์มันดูจับมาทดลองสุดๆนะเนาะ
ใช่ใช่
เออ
อ่าแล้วคราวนี้ก็เลยอ่ะ อาจจะเป็น เหตุให้เด็กพวกเนี้ยก็คือเหมือนหาทางหนีอ่ะ เพราะว่ามันก็คงปิดไปแบบไม่ได้ตลอดเนาะก็เลยแบบหนีออกมาดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือสุดท้ายก็น่าจะหนีออกมาได้
อืม
อะไรประมาณนั้นแหละ
อืมดูจากแบบฉากที่มันมีตึก
ใช่มีตึกอาจจะแบบ
สิ่งก่อสร้าง
พังที่นี่แล้วหนีออกมาได้อะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้วก็มองย้อนความหลัง
ใช่ใช่นึกถึงตอนที่แบบว่าอยู่ในนั้น
อืม
เป็น story ให้เราได้ดูกันอันนี้ คิดว่าแบบนั้นนะ
ส่วนที่เป็นแวมไพร์ก็รู้แบบควันลอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีควันมีอะไรคือพออยู่อยู่ในแดดมันก็จะแบบมีผลกระทบเนาะอย่างแบบว่าเลือดกำเดาไหลหรือแบบมีแบบเหมือนจะไหม้อ่ะเออแวมไพร์มันก็ไม่ค่อยทนแดดอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่
อืมคิดว่าอย่างนั้นส่วนตัวตีความว่าแบบนั้นนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงกันบ้างน่าจะมีหลายทฤษฎี
ใช
ถ้าใค่รจะแบบเล่าทฤษฎีของตัวเองให้ฟังก็
ยินดี
ได้ที่ใต้คลิปนะคะเราก็อยากอ่านเหมือนกันนะแต่โดยรวม product แบบดีอะแหละ
อืม
เราชอบชอบฉากที่เป็น performance ที่เต้นอยู่แบบ กลางแสงจันทร์อะ
อ่า
เออแสงตรงนั้นน่าสวยมากเลยแล้วแบบโทนภาพอะไรเงี้ยมันดูแบบมันดูลึกลับดีดูแบบมัวมัวดีอะเราชอบ
คนสีสวยจริง
ใช่ อืมแล้วก็พวกเอฟเฟกต์แบบหน้าต่างอะกระจกหน้าต่างที่มันร้าวอะตอนที่มีฉากคล้ายๆแบบมันกัดคอ
จะมี detail
ตรงนั้นน่ะดีมากเลยอะเออดูแบบว้าวนะในความคิดฉัน
พลัง ปริศนา
อืมแล้วก็เสียงพวกโคลองคอรัสเสียง vocal ก็ดีหมดเลย
โอ้ท่อนฮุกคือติดหูจริง
ใช่ไหมเออ
มันจะมีเสียงคอรัสแทรกสร้อยออกมา
ใช่ใช่แล้วก็แบบทำนองด้วยอ่ะโดยรวมแล้วเราดีอ่ะ
ใช
น้องปังแน่เลยจริงอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมคะท่าเต้น
่ แต่ว่าประทับใจถ้าเต้นถ้าเต้นแรกที่รู้สึกว่าจะแบบ
มีท่าที่เป็นรวมกลุ่มด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่
เออแบบจะโยกไปโยกมานั่นแหละอันนั้นอ่ะดูเจ๋งดิ
ชุดก็จะออกแนวท่านเขาท่านแบบ
อะไรแบบนั้นดูยุโรปยุโรปหน่อยอ่า
ชุดแบบยุโรปหน่อย อืม แต่เต้นคือ inner โอเคเลยแบบ
ใช่ใช่ใช่ได้อยู่แบบรอยยิ้มหรือแบบสีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ท่อนที่ท่อนที่รู้สึก peak ก็คือท่อนที่แบบยิงธนูแล้วแบบกระตุกตึกแล้วแบบโอ้
ยิงธนูใช่ไหม เออตรงนั้นตรงนั้นก็ดี
ดูดี
แล้วแบบตัดมัน impact อ่ะเออเจ๋งดีนะทั้งที่ไม่มีธนูด้วยซ้ำอ่ะ
จริง
แต่รู้สึก impact มากเลยโอเคค่ะสบายใจ
เป็นเพลงที่ดีเลยแล้วก็เนื้อเพลงความหมายก็ดี
ใช่
อารมณ์เหมือนกันไล่ตามความฝันน่ะเนาะที่เขาบอกว่าแม้จะแบบแดดแผดเผาแบบร้อนอะไรอย่างนี้หรือว่ามันจะทำให้แบบตามืดบอดไปแต่ก็ยังคงจะก้าวต่อไปเพื่อไล่ตามความฝันนั้นอะไร
อืม อ่าฮะค่ะยังไงก็ฝากไปดู เอ็ม วี น้องกันเยอะๆนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ channel เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย